การไปดูพยูนหรือวัวทะเลหรือดูหยงฝูงสุดท้ายที่เกาะลิบงที่อยู่เบื้องหน้าจะใช้เวลาเพียงไม่เกิน สามสิบ นาที ความสมดุลของธรรมชาติที่ชุมชนรอบฝั่งทะเลตรังได้รู้ซึ้งถึงห่วงโซ่อาหารและชีวิตของสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างพยูนเป็นอย่างดี พวกเขาจึงพร้อมใจกันช่วยฟื้นฟูหญ้าทะเลรอบเกาะลิบงจนสามารถรองรับกับฝูงพยูนที่มีอยู่ร่วม สองร้อย ตัวในวันนี้ได้พอเพียง
ก็ขึ้นไปเลยมันก็มันมันเรามันจะเห็นมัน ในในในเห็นปลาประยูน แต่มันมันส่วนมากมันจะเป็น ช่วงเช้าไปถึงเที่ยง
เดิมจากหลายเชื้อชาติคนเมืองตรังช่างเป็นอัศจรรย์ของการปกครองและที่เกาะลิบงกว่าร้อยละเก้าสิบคือชาวมุสลิมที่ยังคงดำรงชีวิตทำการประมงที่อันเป็นวิถีดั่งเดิมที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยร้อยปีด้วยฐานรากที่ดีความรักถิ่นและเชิดชูความดี มาถึงแล้วท่านจะรู้ว่าเมืองตรังน่าอยู่เพียงใด